สวัสดีค่ะ เด็กๆคะ เบื่อกันหรือยังคะ คงไม่เบื่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้ว คุณครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่า เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประวัติของสืบนาคเสถียรนะคะว่าท่านเนี้ยเป็นใคร สำหรับสืบนาคเสถียรนะคะ เป็นตำนานนักอนุรักษ์ไทย ท่านจะมีชีวิตอยู่ในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ สืบนาคเสถียร เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านจบการศึกษาคณะวนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มชีวิตข้าราชการ กรมป่าไม้เป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่ง งานที่ท่านรับราชการครั้งแรกก็คือ อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวและเขาชมพู่นะคะ จากนั้นก็ได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท แล้วจึงกลับมาทำงานต่อเหมือนเดิม ในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่ง ป่าห้วยขาแข้งเป็นป่าที่มีพันไม้ และสัตว์ป่าล้ำค่าหลายชนิดนะคะนักเรียน ทำให้หลายหลายฝ่ายต่างจ้องบุกรุกต้องการจะทำลายเพื่อหาผลประโยชน์จาก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ สืบจึงพยายามปกป้องห้วยขาแข้งอย่างเข้มแข็งอย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการรบ การบุกรุกของกลุ่มที่แสวงหา ผลประโยชน์ได้ การดูแลผืนป่าที่มีเนื้อที่มากถึง หนึ่งล้านไร่ ด้วยงบประมาณและกำลังคนที่จำกัดก็คือ คนก็น้อยงบประมาณก็นิดเดียว นับว่าเป็นภาระหนักอึ้ง ที่ตกอยู่บนบ่าของเขา มันบั่นทอนและสร้างความตึงเครียดให้กับสืบตลอดเวลา เพราะไม่สามารถปกป้องผืนป่า และสัตว์ป่าในห้วยขาแข้งเอาไว้ได้ สืบนาคเสถียรได้จากไป เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยการยิงตัวตาย เพราะความอัดอั้นตันใจนะคะ ซึ่งไม่สามารถปกป้องรักษาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเอาไว้ได้ เพราะว่าถูกนายทุน ผู้มีอิทธิพลบุกรุกทำลายค่ะ เขาไม่เพียงแต่ช่วยให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งได้รับความสนใจดูแลจากภาครัฐและผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น หลังจากที่เขาตายไป แต่ความพยายามของเขาที่ทำมาตลอด ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็สำเร็จผลค่ะ ก็คือองค์การยูเนสโก ได้ประกาศให้อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และทุ่งใหญ่นเรศวร เป็นมรดกโลกในปีต่อมา ก็คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตลงนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้อยู่เห็นผลงานของตนเองก็ตาม ที่อุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ก็จะมีรูปปั้นของสืบนาคเสถียรนะคะ เพื่อระลึกถึงผลประโยชน์ผลงานแล้วก็ที่ผ่านมาของท่านนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาได้มีผลงานต่างๆเกี่ยวกับป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่าไว้มากมาย เป็นบุคคลที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกท่านหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาประวัติของสืบนาคเสถียรเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนการบ้านวันนี้นะคะ หลังจากไม่มีการบ้านมาหลายวันแล้ว เป็นการตอบคำถามก็คือในวันสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง และควรปฏิบัติเฉพาะในวันสำคัญนี้หรือไม่อย่างไร นักเรียนก็ตอบมาอธิบายให้ละเอียดนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนในหลักภาษาและการใช้ภาษากันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องต้นไม้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ